กราบสวัสดี เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็มาทำคลิป ต่อเนื่องกันครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสี่นะครับ วันนี้ก็มานำเสนอพระรูปหล่อ องค์แรกกันเลยนะครับก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม พิมพ์ A ครับ พิมพ์ A เป็นพระหล่อล่ำเก่าโบราณนะ พระผ่านการลงรักไว้นะฮะองค์นี้ สภาพนี่หุ่นเทียนก็หล่อล่ำ นี่ฮะ พระก็ ออกจาก เก่าค่อนข้างจะ เนื้อวรรณะก็ซีดหมดยางครับอย่างนี้พระหล่อล่ำ นี่ฮะแม่พิมพ์ข้างหน้าก็ตามรูปฮะเป็นพิมพ์ A นิยม A ไม่มีมือรองนั่งครับ แต่ฐานก็จะมี นี่ฮะ พระแท้ตามรูปฮะนี่พระแท้ตามรูป พระเก่าตามรูปฮะ นี่ฮะแท้เก่าตามรูป นี่ฮะใต้ฐานก็มีช่อ แทงตะไบช่อฮะรอช่อเก่านี่ฮะ ผ่านเนื้อหาวันหน้านี่ก็ ผิดข้างนี่ฮะเก่าแน่นอนฮะ เป็นพระค่อนข้างจะเก่า รักษาเนื้อด้วยการลงรักไว้นะครับนี่ต่อไปก็ชม องค์นี้ก็เป็นเหรียญหล่อระฆังหลังค้อนฮะ นี่ฮะระฆังหลังค้อนสมเด็จระฆังหลังค้อน เป็นพระที่เกจิปลุกเสก เยอะที่สุดครับทั่วฟ้าเมืองไทยครับ เกจิยุคหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะฮะ หลวงพ่อฉุยคงพระรามครับ ยุคเก่าสมัยรุ่นนะฮะเยอะแยะครับหลวงปู่สุขหลวงพ่อเดิมอะไรประมาณนี้นะ เกจิสมัยก่อนปลุกเสกเยอะครับทั่วฟ้าเมืองไทยครับ เป็นพระที่เขาบอกว่าใส่แล้วลงน้ำปิงไม่กัดฮะ เขา สาธยายกันไว้ประมาณนี้นะฮะนี่เป็นพระที่น่าใช้ครับนี่ระฆังหลังค้อน พระตัดหัวตัดท้ายครับนี่ฮะ เป็นพระที่ค่อนข้างจะออกปีประมาณ สองพันสี่ร้อยเก้า สองพันสี่ร้อยหกสิบ ครับปากผ้าใบ สองสี่หกศูนย์ฮะมันเป็นพระที่ค่อนข้างจะเก่ามากครับนี่ พอดี หลุดไปนิดนึงครับต่อไปก็มาดู องค์นี้ก็เป็นพระสังฆจายครับ องค์นี้เป็นพระหล่อ ที่ หลวงพ่อเงินเป็นพระออกศิลปะแบบชาวบ้านครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินสร้างไม่ใช่บุกเสกครับออกวัด ออกวัดขวางครับนี่หลวงพ่อเงิน เนื้อเก่าครับลงรักไว้ฮะเนื้อเก่าหมดยาซีดครับองค์นี้ลงรักด้วย เป็นสังฆจายหลวงพ่อเงินครับนี่เนื้อจัดมากครับ พระนี่ก็ออกประมาณสอง สองสี่กว่าครับ หลวงพ่อเงินอีกพิมพ์หนึ่งครับ แต่ว่าเป็นพิมพ์ปุ้มปุ้ยครับนี่หลวงพ่อเงินพิมพ์สังฆจายออกวัดขวางนะครับเป็นพระเก่า เนี่ย องค์นี้ก็ น่ารักครับเนื้อหาวันหน้านี้ก็ จัดจ้านเหมือนพิมพ์นิยมพิมพ์พิตานะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้นี่ซูมให้ดูนี่ครับ นี่ครับ เป็นพระโชคลาภ ลองจากเต่านะครับนี่ครับราคาก็ พอจับต้องได้ครับองค์นี้แท้ดูง่ายครับ ต่อไปก็มาดูหลวงพ่อเงิน นี่ฮะนี่ก็เป็นพระที่ มีประสบการณ์สูงมากครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา อาจารย์นงวัดทุ่งน้อยครับประสบการณ์ก็ ลงหนังสือพิมพ์มาแล้วครับนี่เป็นพระเนื้อหาจัดจ้าน ประสบการณ์ของท่านนี่ ก็ เป็นพระเคี้ยวคลาด นี่ฮะก็เข้าไปหาศึกษาข้อมูลกันได้ครับ อยากรู้อะไรก็ถาม Google นะรู้หมดครับ พระอาจารย์นงวัดทุ่งน้อยนี่ฮะองค์นี้แท้ดูง่ายฮะ นี่ฮะเป็นพระเก่าเป็นพระไม่เก่านะครับแต่ว่าเป็นพระน่าใช้ นี่ฮะ เนื้อหาจัดมากครับนี่ฮะ เป็นพระดูง่ายฮะนี่ แท้ดูง่าย เนื้อวันนะอกอมเขียวนะฮะนี่อย่างนี้ ต่อไปมาดูพระ องค์สุดท้ายของ นำเสนอใน อี พี นี้นะฮะก็ร้อยสี่นี่ก็เป็นพระพิมพ์ขี้ตาฮะเออไม่ใช่เป็นพระกิ่งฮะเป็นพระกิ่งขออภัยครับ ติดจากองค์เมื่อกี้ เป็นพระกิ่งเก่าฮะนี่ฮะ ข้างหลังก็มี บัวคว่ำบัวหงายครับ พิมพ์ก็แบบ เป็นพระ สองสี่กว่านี่ พระแท้แน่นอนครับ นี่ฮะ หล่อล่ำ ศิลปะก็คล้ายๆกับอรหังนะครับ กิ่งอรหังครับ เป็นพระแท้ดูง่ายครับนี่พระกิ่งเก่าบรรณะนี้ อมเขียวจัดจ้านมากครับ นี่ฮะ ใต้ฐานเนี่ย อุดกิ่ง กิ่งที่ ที่ฐานฮะนี่ ตรงนี้ก็ลักษณะก็ ไม่จัดมากครับนี่ เป็นพระกิ่งเก่าฮะ สนใจก็ทักแอดไลน์เข้ามา ขอแบ่งปันสอบถามราคาก็ได้ครับที่ช่องทางเดียวครับ ที่ไลน์ครับศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ดครับนี่ทักไลน์ผมมาได้ครับสอบถามราคากันได้ สนใจพระนี่ ทักไลน์เข้ามาครับอยากได้พระชิ้นไหนก็ แคปหน้าจอสอบถามราคาก็ได้ครับ พูดคุยกันในช่องทางเดียวครับ ที่เบอร์ไลน์ครับนี่ฮะ สื่อสารกัน พูดคุยกันสอบถามราคากันมาครับ ต่อไปก็มาชม เขาเรียกว่าซ้ำซ้ำซ้ำ ดูชมภาพซ้ำจาก อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามครับเนี่ยเมื่อกี้ก็อาจจะ อาจจะดูไม่ ละเอียดถี่ถ้วนเท่าไหร่ครับวันนี้ก็มาดู นี่เอา เอาแบบคลาสสิกคลาสสิกอีกทีนึงครับนี่ ก็เป็น สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับบางคนพรม จาก อี พี เมื่อกี้นะฮะนี่ก็นี่ฮะ ข้างหน้าและข้างหลังก็ เนื้อหาจัดจ้านนี้อยากจะนำเสนอนะครับ เป็นภาพค่อนข้างจะ น่าสนใจเลยฮะน่ารักดีก็เป็นพิมพ์เส้นด้ายฮะ นี่ฮะผิวคาบกุนะฮะปากกุนะครับผม ก็ น่าสนใจน่าเก็บบูชาครับ ต่อไปก็มาดูพิมพ์ถาดแซมฮะนี่ที่ เนื้อหาจัดจ้านฮะ ซ้ำจาก อี พี หนึ่งร้อยสามเมื่อกี้ครับมาดูภาพในคลิปนี้ก็ จะ เนื้อหาก็จะละเอียดละเอียดหน่อยหนึบหนึบผมใช้คมชัดหน่อยครับไม่ใช่ละเอียดคมชัดหนึบหนึบมวลสารก็ จะดูแบบ พิจารณา ในช่องทางที่จะ คมชัดมากกว่าครับ เนี่ยเนื้อหามวลสารก็ จัดจ้านนะครับ เอฟ ซี ฟอร์มสมเด็จบางขุนพรหมฮะนี่ แก่น้ำมันตั้งอิ้วฮะ เป็นพระกุเก่า ต่อไปก็มาดู พิมพ์ขี้ตา มาดูอีกทีหนึ่งฮะ มาดูวันนะมวลสารพิมพ์ทรงฮะนี่ข้างหน้า ข้างหลังข้าง องค์ประกอบของพิมพ์นี่ฮะเนื้อหา น่าสนใจฮะในตรงนี้ มาดูอีกทีหนึ่ง นะครับที่ก้นนะ ก็พระก็จะออก เนื้อหานี่ เก่า ได้ที่ฮะ ก็ ที่ออกน้ำตาลน้ำตาลก็มีการลงรักน้ำเกลี้ยงไว้หน่อยครับ ผ่านการลงรักน้ำเกลี้ยงไว้ เป็นพระแบบบ้านๆนะ ก็ นี่ฮะ พอพิจารณาตามนี้ฮะต่อไปก็มาดู ก็ เป็น เนื้อเมกสิทธิ์เมกสิทธิ์วัดอนงฮะ หลวงพ่อทับวัดอนงฮะเนื้อก็จะวันนะจะออก เป็นเนื้อเมกสิทธิ์เขียวๆนะฮะนี่ฮะนี่ฮะ ก็จะออกมันสีเขียวๆ หายากครับพระอย่างนี้ เป็นพระหนุนดวงฮะนี่ นี่ครับพลิกซ้ายพลิกขวาจะออกเขียวๆอมเขียวครับแบบปีกแมงทับครับ ปีกแมลงทับนี่ เขียวๆฮะ นี่ตกไม่ได้ครับพระอย่างนี้แตกครับ ราคาเป็นแสนนี่ตกไปนี่แตกน่าเสียดายครับ เป็นพระโลหะศักดิ์สิทธิ์ครับ นะครับต่อไปก็มาดูชิ้นสุดท้ายครับเหรียญหล่อโบราณ เหรียญหล่อโบราณเป็น พระหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกครับนี่รุ่นแรก วันนะออกสำริดจำปาเนื้อแดงครับเรียกเนื้อแดง ถ้าเป็น วันนะแบบนี้ก็เรียกว่าเนื้อแดงครับนี่เนื้อนิยมเนื้อแดง ก็จะมีสองเนื้อครับเนื้อแดงแล้วก็เนื้อเหลืองครับ เกจิสมัยก่อนเขาจะสร้างสองเนื้อครับ ถ้าเนื้อแดงจะนิยมกว่าเนื้อเหลืองครับ นี่ครับก็ค่อนข้างจะผ่านการใช้หน่อยครับ พระมีแม่พิมพ์ตัวบนตัวล่างครับ ข้างหน้าหนาข้างหลังบางครับนี่มีพิมพ์ก็ข้างหลังเป็นยัน ข้างหน้าก็เป็นองค์พระครับปกโพ นี่ฮะ พระก็สภาพยังน่ารักครับ คลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าสนใจก็แอดไลน์เข้ามาสอบถาม ราคาขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ครับ ทักไลน์มาสอบถามก็ได้ครับ สละเวลา โทรมา ที่ไลน์หรือไม่ก็โทรมาทางโทรศัพท์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ ก็ ขอฝาก คลิปนี้ก็ ก่อนจะจบคลิปก็ ขอฝาก เอฟ ซี ครับ กด ติดตามกดแชร์ กด Subscribe ให้กำลังใจ ในการทำคลิปมา เข้ามาพูดเข้ามาสละเวลาดูสิบกว่านาทีต่อคลิปก็ ขอทักทาย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวอีกคลิปหนึ่งครับ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีครับ